ถ้าใครอยากดูผมสตรีมเกม PUBG Mobile สดๆนี้ครับผมฝากเลยนะครับ เพจ PP9 Gaming เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ขอบคุณครับ
เออใช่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 
เราลงไอ้นี่ไหมไอ้กลมๆนี่ไอ้โดนัทนี่
Marked a location.
อือฮึ
ลงไอ้โดนัท
ทำไมถึงโดนัทถึงมีรู
นะ
ทำไมโดนัทถึงมีรู
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
ไม่คิดจะเป็นห่วงบ้างเหรอ
เดี๋ยวได้ด้วยเหรอ
<laughs> เอาไม่คิดเป็นห่วงบ้างเหรอ
ไม่ได้เล่นอย่างนี้
โห
ต้อง กระสุนสองกองกองละกี่บาทอะพี่
แค่ปาระเบิด อุ้ย เข้าหัวไปบอท ธรรมดา น่าสนใจอยู่เหมือนกัน เฮ้ยบักกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเรียกแล้วเว้ย จอดดิจอดดิ
จริงจังพี่
เฮ้ยแม่งจอดจริงด้วยเชียว
ไหนวะตรงไหน
จอด แม่งจอดว่ะ
จริงจัง
ให้อยู่
มาแล้วมาแล้ว
มันไปไหน ไปไหน
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
มันไปไหนแล้วไม่รู้ เฮ้ยแม่งมีรถอีกคันหนึ่ง รถสี่ มันไม่มามันอ้อมไปนู่นหรอ
มีสเกลอ่ะบักกี้สเกลอ่ะ
ใช่ พลาดมีตี้นะพี่ เฮ้ยไม่ฟาปลุกเด็กโอ้ยมันจอดบ้านนี้
นี่หน้าผมนะ
Watch out!
จอดบ้านเล็ก
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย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 
Marked.
ตรงนี้ดาวหนึ่งดาวเจ็บหนึ่ง
น้องกูว่าว โอ้มึง ไอสัตว์เลย ไอเวนเกือบแตก วิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยโป
โทษไปไม่ทัน
กระสุนโค้ง โปกระสุนโค้งพี่
จริงเด็ก
ไอ้เหี้ยมาอีกอ่ะ
ไปอยู่ไปอยู่
ไม่สองตัวไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โดดซ้ำเลย
อุ้ย แห้งแม่งชื่อแห้งด้วย
กูนี่แห้ง
แห้งเลยมึง
ไม่ไรพี่ขับมอไซค์เข้าวงเลยก็ได้
แม่งปาระเบิด โม
Watch out!
สัตว์เอ้ย อุตส่าห์ยิงดาวมันดาวตัวเดียวแหละพี่แต่มันดึงกัน
สองตัว
แยกกัน ใช่ สี่สี่สี่ครบที่เลย ข้างข้าง
โทษทีกูแม่นไปนิดนึง
ทันทัน ปัญญา อย่าคานขึ้นมาคานลงไปพี่ สี่ตัว
เอาพี่วาดน็อกเหรอวะเมื่อกี้เพิ่งสังเกต
น็อกวงเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้ว
โทษทีพี่คม
พัน bandage ก่อนพัน bandage เล็กก่อน
เจอแล้วอยู่ในโกดัง
เฮ้ยวงไม่แรงนี่หว่า ใช่ใช่ในโกดังทั้งหมดเลย เอ้ย
เฮ้ยมีตัวทางขวา
ไม่มี scope ด้วยอะเมื่อกี้ มีแค่ holo เอ้ย
ซ้ำเกือบตาย
red dot ไอ้นี่ก็ขนไหมเนี่ย ไม่น่าใช่ เอาแล้วพี่ว่า นี่
แห้งไปเลยมึงมาดีแห้งไปดี
หมดแล้ว
ยัง ตรงโกดัง
นู่นนู่นนู่นตรงน่าจะรู้ศพผมอยู่ มีระเบิดไหมยัดไปเลย
มีอยู่
เหลือหมดแล้วพี่วาดไม่ปั๊มยา เอานี้มันดีกว่า ที่ศพหนึ่งสอง สาม สามศพเหลือตัวเดียวดิพี่
ใช่ใช่ ไปป่ะพี่ขวาอ้อมขวาไป เสียงเดิน
นอนอยู่นะ นอนอยู่ในสมองนอนอยู่ในสมอง
ตายตายตายหมดตายหมด
เก็บเก็บ
วิว
คือติด <laughs> ไอ้คน
ตีลังกา
ไม่ใช่นี่หว่า
พี่ไปไหนเนี่ยพี่วาด
Watch out!
มีเหรอ
Marked a location.
ไม่มีบักกี้อ่ะ คือรถก่อนเฮ้ยมี ไม่รู้กูยิงไปก่อน ยิงโดนด้วยล้มด้วยเป็นไง
ล่วงด้วยไอ้เหี้ย ไม่ช่วยเพื่อนหนีไปแล้ว
ขอซ้ำนะพี่ ขอซ้ำ
พี่ขึ้นมาแล้วเนินตรงเนินขึ้นมาแล้ว มาแล้วครับจังหวะนี้
แม่งไม่โดน มันบักเนินว่ะ
บักเนินบักเนินบักเนิน ไปเลยไปเลย NPC ต้องชาร์จ
ป่ะพี่
เดี๋ยวมึงเล่น M762 เคาะเนี่ยนะ
พี่วาดขึ้นรถมาพี่
เขาปั๊มยาก่อน
พี่ขึ้นรถอุ้ยโทษ
พันแดงๆก็ได้
<laughs> หรือพาพี่เขาไปน็อกดีกว่า
อ๋อได้แต้มดึงด้วยพี่ได้แต้มดึงด้วยหนึ่งแต้ม
ตาย
อ่า
ธรรมดา
KP
อย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถออกแล้วรถ
<laughs>
ไอพี่อ๋อไม่มีตัวรอดนี่หว่า
ไอ้เหี้ย 11 คิวเลย
สามตัว สามตัวเย็ดเค โคตรเอา
ไอ้เหี้ย รอเลยไง เฮ้ยเหี้ยเฮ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 ้ย
หลัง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  ที่อะไรเนี่ย แดงมีอีกตีหนึ่งมีอีกตีหนึ่งไกลๆ
เฮ้ยกูทำได้ไงวะยังงงเลยอ่ะ
โอ้โห พี่
นึกว่ามันจะแบบโดน
เข้าเกือบทุกแม็กเลยนะที่สเปรย์มาเมื่อกี้
ปกติ
โดนเยอะมากเลยนะที่พี่ยิงอ่ะโดนรถแบบเยอะมากเลยเกือบเต็มแม็กอะ เพื่อนมันอยู่ใต้เนินหน้ามั้งพี่
อาจจะใช่
เนินถัดไปเพราะเมื่อกี้
โดนเหรอไม่โดนหัว
จะโผล่แล้วจะโผล่แล้วนอน นอนยังไงยังไง
ไอ้เหี้ย ไม่มันปืนเคาะว่ะ โอ้แม่งขยับ
<laughs> มันบอกผมไม่ขยับผมก็ตายนะสิ ไหนไหน ยัง
ช่วงนี้ไม่ค่อยแม่น
ไม่ค่อยแม่นแต่เก็บสามตัวด้วยการสเปรย์เนี่ยนะ พี่
อุ้ย
นานข้าง โอ้สองตัวยืนอยู่อย่างบอยแบนด์เลย เอดับนะเอดับนะ
โอ้โหโดนรถไอ้เหี้ยติดรถไอ้ตัดเลย
ติดเต็มเต็ม ที่ต้องเคลียร์ขวามือก่อน ในตัวขวามือนอกวงเนี่ย น่าจะอ้อมลงถนนนะ จากทักษะการเล่นที่ผมโดนอย่างนี้นอกวง
อุ้ยนั่นไงไม่อยู่นอกวง
ไม่ออกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเคแฟกันก็มา เขียวรถลุกสู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น่าจะแถวต้นไม้ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เย่
ชื่อยอดเหรอน้อง
บอกแล้วพี่
เอาพี่วาดน้องอีกแล้ว
Watch out!
ไม่เป็นไรกล่องเรามีเยอะมีตั้ง3กล่อง
นั้นโดนพี่ พี่นั่งตรงนั้นโดนแน่
เฮ้ยมันมาชูเพื่อนตรงนั้นน่ะ
Marked a location.
อุ้ย
แสดงใกล้แล้วนะ มันอยู่ใกล้
Enemies ahead!
ไอ้ใช่มันตีเดียวกันนั้นว่ะที่มึงสังเกต
ใช่ วิ่งขึ้นไปเนินนู่นแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งซ้ายมันวิ่งไปซ้ายพี่
airdrop
Watch out!
ซ้าย
วิ่งไปทางเนี้ย
ไม่ใช่ว่าเข้าหัวนะ
Form up on me.
ใครฟุกอยู่นะ
ย่อย่อ
มา
มาแล้วข้างหน้าสเปรย์ดีกว่าไหม
Watch out! Enemies ahead!
พวกกระสุนหมด อ๋อเดี๋ยวพี่วาดน็อกก่อน
Marked a location.
พี่วาดน็อกบ่อยมากเลยคานมาพี่คานมา
Enemies ahead!
นี่ผมชุบไม่ได้พี่แม่งเลงอยู่ขอโทษ
หลังเข้าไม่ให้มี ร้อยนัดใช่ไหม
ก็ แม่ง MK
อันนี้ MK แต่เมื่อกี้ร้อยนัดที่ผมดูจากสภาพปืนแล้ว จากการถือปืนแล้ว
กดลิมิกซะ คูณ8ด้วย
การเข้าวงมึงเนี่ย
ไม่โดนอะไรเลยอุ้ย
มันสเปรย์ใส่พีนะ
สวยยิงพื้น สเต็ป เราเข้าวงยากว่ะ เราอยู่นอกวง
ไอเอ๊ะไอเนินนั้นลงมาแล้ว
อุ้ยโดนว่ะโดนไปดิ
เย็ดเย็ดเย็ด
เออ <laughs> แม่งอยู่ตรงนี้ด้วยที่3ป่ะ